14 มกราคม 68 7 โมงเช้าครับตอนนี้อยู่ที่ 10 องศา ผมอยู่ที่ตลาดนัดไทยลาวนะครับ อำเภอโพนพิสัย จังหวัดหนองคายนะครับ เดี๋ยวจะพาดูบรรยากาศ มันเช้าอากาศมันหนาวนะครับมันก็ยังของก็ยังไม่เยอะนะครับมีปลา อย่างเงี้ยนะฮะ แม่ค้าก็กำลังลงของกัน ปกติถ้าเกิดว่าเป็นหน้าร้อนนะครับช่วงนี้ก็คงจะเยอะแล้วล่ะ
ต้นน้อยต้นใหญ่ที่ผ่านระยะ
เดี๋ยวดูผัก ว่าจะใส่ยายเนี่ย
ทั้งทาจ้า
โอ
ทั้ง้ทาปลูกเอง
ปลูกเอง
จ้า
หอมยังสีมัดเท่าไหร่เนี่ย
มัดละ10 บาท
โอ้ถืออยู่ตัวเนี่ย โอ้
อันนี้มัดละ5อันนี้10อันนี้ก็5
ของถือน้ำผู้เฒ่าทีแม่
เอา
<laughs>
มันบ่ขายถือกับผู้ซื้อ
เมืองโอ้ยอาหารพื้นบ้านหลายเนาะ
ของงามก็อยู่นำผู้เฒ่านี่แหละ
ไง อันนี้ยานางจีแม่เนี่ย
จ้า
ป้าใจดีใจงามขันมาพร้อมเด้อ
นี่แต่ของผู้เฒ่า
นี่ตะของผู้เฒ่าเนาะของศึก
เด้อค่ะเครื่องปั่น
โอ้เฮ็ดเครื่องปั้นเจ้
บ่ได้ขั้นบ่ได้ขั้นดอกจะปั้นเอา
<laughs>
ความรอบนี้มันขั้นนะอย่านางมันบ่ไหวเลยล่ะ
เดี๋ยวนี้ฟังคุณเพิ่นบ่ค่อยมาติแม่
ฮะ
ฟัง
ฟังบุญเขาก็ไม่อยู่แต่ว่าเขา ก็ยุ่นอยู่โซนพุ่น
โอ้ เดี๋ยวจะพาเดินดูเป็นช่วงไปแล้วกันนะครับ เนี่ยจะมี พื้นบ้านนะครับปลูกเองเอามาขาย โอ้ยดอกแค
จ้า
นี่ครับจะเป็นผัก พื้นบ้าน มีสุเนียวรวดมานี่ อันนี้ผักยังเนาะนี่นะ
ผักให้ไก่แกงใส่ปลาจ้า
เขาเอิ้นผักยังก่อ
ผักให้ไก่
ผักไข่ไก่
จ้าแกงใส่ปลานัวแซ่บดี
โอ้ย อันนี้มะละ
อัน นี้ผักมะละอันนี้มะกอก ผักนอก
ผักโอ้ผักนอก
อันมักละน้อย
ผักนอกใบบัวบกกันเดียวกันบ่
ใช่ อันนี้แต่อันเขาเอิ้นใบบัวบกเขาอันทางลาวเฮานี่
<laughs>
ผักดอกผักไข่ไก่ผักแกง
เอิ้นผักนอกน้อย
โอ้
อันนี้ให้ไก่ นี่ผักนอก
หัวจะเคยได้ยินในผักไห่ไก่
ผักแกงใส่ปลา
โอ้เป็นอย่างสั้น
แซ่บนัว
แกงใส่ปลาแซ่บบ่ติ
จ้า
โอ้ยหนาวเนาะเช้ามาเนาะ
อากาศเย็น
โอ
ข้าวต้มหมูข้าวต้มพัดข้าวต้มกล้วยสมผักกาด
้
หมกหัวปี
โอ้ยบ่อึดแนวกินเด้อพี่น้องเด้อมาเบิ่งแหน่
จ้ามาเด้อนี่อันนี้ข้าวต้มหมู
ของธรรมศาสตร์เด้
โอ้ปลาก็ต้มหมูจังได๋มาเฮ็ดมัดใหญ่แท้
ใส่ แมนเฮ็ดมัดใหญ่ข้าวต้มหมูมีถั่วเหลืองน้ำข้างใน มีหมูมีถั่วมีข้าว
สิบ่จุกไปพุ่นบ่มัดหนึง
กินหลายๆเลยจ้า 20 บาท
เดี๋ยว
10 บาท 5 บาท
ดูฝั่งนี้หน่อย
สมผักกาดเขียวปี ถุงละ10 บาทถุงละ20
กับปนปลาเนาะ
แมนแมน
เมื่อตอนนั้น
อันนี้หนังทองจ้ะมัดละ20
เขาเอื้อนหนังทองเนาะ
หนังทองมัดละ 20แมนกินได้เลยจ้ะสุกแล้วซอยกินได้เลยจ้ะ
อันนี้เขาต้มมาแล้วเนาะ
อันนี้มกหัวปี
กับอัน นี้กับแก้มเนาะ อันนี้หมกหัวปี
จ้า อากาศมันเย็นมื้อนี้
โอ้ยมันแต่เศร้ากันว่าแม่นั่นสิมีคนมาหลายแล้วไหม
จ้าจ้า ยังมันหนาวอยู่จ้ะ
วันอังคารคนบ่ค่อยหลาย
วันอังคารคนบ่หลายติ
จ้าวันเสาร์ เสาร์
โอ้วันเสาร์คนสิหลาย โอ้ยแม่ค้าก็พากันตื่นสวยโพด
โอ้มันอากาศเย็นจ้ะเย็นจ้ะ
<laughs>
เย็นคักมากเลยค่ะ
อยากมาอยู่กับฝืนบ่ได้แล้วมันหนาวเนาะ
จ้าฟื้นบ่ได้
อ่ะเดี๋ยวจะพาทุกคนเดินดูต่อนะมีอะไรกันมั่ง โอ้ยอากาศเย็นมาก สายๆมา10 องศาแล้ว โอ้พริกแห้ง อันนี้เอาไว้ให้ซีมบ่ยายนี่
ไปขาย
บ่
ให้เราซิมเนี่ยให้เราซิม
ซุ่มบ่ใส่ตัว
เฮ็ดบักเพชรจินดา
หมกเพชรจินดา โอ้ยมีทุกอย่างเลย นี่
ท่านยายมุนมาบอกเราไปขายอยู่ทางอื่นเด้อ
อันนี้ไข่มด เอามันคือส่งจอยแท้
มันไข่บ่ทันตรง
มันบ่ทันตรงติ
จ้า มันเลยจอย
<laughs> โอ้ยไข่มันซ้ำนี่เมียมันสิบ่น้อยครับมันหยังติ
<laughs>
อันนี้ไข่ผำ
จ้า
หลายคนอ่ะไม่เคยกินนะครับไข่ผำ
ไข่ผำไข่ผำ ไข่ผำ
นี่
ไข่ผำไข่
เอาไปแกงเนาะ
เอาไปออม
ออมก็เอื้อนออมเดียว
จ้า
อันนั้นหั่นเฮ็ดหยังหั่นน่ะ
หั่นในคุณแม่ร้านอาหารทั้งหลังเฮา
โอ้มีร้านอาหารด้วยข้างหลังนะครับ
ร้านอาหารอีสานเราอร่อยปลาเผา
เป็นผักพื้นบ้าน อ่ะ
อันนี้ขายจังไหนค่ะ
อันนี้เป็นข้าวต้ม อันนี้ไม่อย่างนี้ไหมครับ โอ้นี่สีเสียด ของหวานผู้เฒ่านี่วะ <laughs> เอ้ยถือใจไม่ไงครับมีปูนแดงปูนขาวโอ้ชุดเขี้ยวหมากก็เนี่ย โอ้ บรรยากาศเช้าๆนะครับ ก็เป็นโซนเดี๋ยวนี้ เบื้องต้นนะครับสอบถามมาว่าพี่น้องทางฝั่งนู้นก็ไม่ค่อยได้มาแล้วแหละ ว่าด่านแถวนี้ไม่เปิดนะครับ โอ้ยงามแท้
ของสวนจ้าของสวน
<laughs> เอ้า แม่อันนี้พันธุ์นี้อย่างนี่คือบ่คือกัน
อัน ก็บักเครือนี่แล้ว แต่ว่ามันถืกหม่องงาม
อันนี้คนละพันแม่นบ่
จ้า อันนี้เครืออันนี้เครือสีดา
โอ้ อันนี้มันสิบ่สมดีกว่าหวะ
สมดีแซ่บพร้อม
เออใส่ตำบักหุ่งเนาะ
จ้าแซ่บนัว อันนี้เขาสิได้เสริมบักนาวน้ำนี่
โอ้
อันนี้ผัดยำ
โอ้เป็น3,000เลยตัวนี้
จ้า 3,000
คนละกองนี่เนาะ
จ้า อันนี้จะเป็นบักเลนโรซ่า
มะกล้วยเนี่ยคือมีแต่หน่วยเฮิมแถวเนี่ย
จ้ามีแต่กล้วยเฮิมกล้วยหนาว
<laughs>
กล้วยหนาว
กล้วยมันหนาวเจ้
จ้า
บรรยากาศ ผักนะครับเช้าๆคนแถวนี้เขาก็จะมาเนี่ย ซื้อไปทำกับข้าวกัน ด่านตรงนี้แต่ก่อนก็เนี่ยครับเขาจะข้ามมาตรงนี้แหละ ตรงที่เป็นด่านเนี่ยนะครับ เส้นนี้ยังครับเนี่ย
เส้นข้าวเปียกลาวจ้า
เป็นกระเปียนลาว
ข้าวเปียกลาว
เส้นสดค่ะ
โอ้
ต้มนิ่มดีนะคะ
เพิ่นเอาอย่างเฮ็ดเนาะนี่เนาะ
จะเป็น
มันต้นนี่บ่
โรงงานค่ะเป็นพวกมันต้น
โอ
จะมาแบบนี้
้ โอ้ ก็มีมาขายนะครับนี่เป็นจุดผ่อนปลน ว้ายบ่หนาวบ่คือได้เปิดพัดลมใส่ <laughs> บ้านเขาจมบ่หนาวไหมเจ้าของเปิดพัดลมใส่ไหมห่วย
บ่เปิดบ่แล้วมันทั้งทางทั้งคนเนาะ
<laughs> มันควรไปหาหมูเตี้ย
แม่น
มือเราหนักหลาย
ข้าวขายข้าว
พักอย่างแม่เนี่ย
อันบรอกโคลีค่ะ
ห่วยคือซื้อภาษาอังกฤษเป็นแต่ กินบ่เป็นแต่บัดน่ะ
อันนี้ปลอดสารค่ะ
ไปพัด
โอ้ปลูกเอง
หวานค่ะ
ใส่ปลูกเอง
ปลูกเองค่ะ
อยู่แถวโขงบ้านเฮานี่ปลูกหลายติแม่
หลายค่ะ
หลาย คันแถวนี่ปลูกหลายขึ้นไปนี่
โอ
ปลูกหลาย้จ้าตามริมโขง
มันพวกหัวหาดมันเด้อคันไปเรื่องนี้มันเขาปลูกกันเส้นละลายนี่
แมนเบิดเลยค่ะเนี่ยกะหล่ำ
ปลูกแบบนี้หลายมันบ่
ค่ะกะหล่ำบรอกโคลีจ้าปลูกเองค่ะเนี่ย
กระเทียมผักบัวมูนี่
นี่มาเจอแล้วเครื่องทำน้ำอุ่น หม้อหนึ่งหวด โอ้หลายพี่น้องหลาย นี่นะครับ ก็มีสินค้าพื้นบ้านสินค้าพื้นเมืองนะครับนี่นำมาขาย เนี่ยจะมีพวกอาหารเครื่องครัวอย่างเงี้ยนะครับ เนี่ยจะมีหนังเค็มหลักๆอันนี้จักบาทนะมันละจักบาท
บาทค่ะมัดละ60 บาท
มันละ60 บาทเนาะ บรรยากาศดีๆนะครับยามเช้า1 โมงเช้าที่ตลาดนัดไทยลาวริมโขง นะครับช่วงนี้เขาบอกว่าพี่น้องจาก ฝั่งสปป.ลาวก็ไม่ค่อยมีโอกาสได้ข้ามมานะเพราะว่าด่านที่นี่เขาไม่เปิดนะ มันบ่ค่อยหลายเนาะซุมื้อนี้เนาะ
จ้ามันบ่ค่อยหลาย
แสดงว่าฟังพุ่นกับบ่มา
บ่ค่ะ ฟังพุ่นเพิ่นนั่นข้ามทางเป็นจานพุ่น
ทางเป็นจานเนาะ
จ้าบัดนี้เพิ่นนั่น
บ่นี่บ่ทันเปิด
ว่าจั่งใดเพิ่นบ่ได้ข้ามมาเราก็บ่รู้
บ่แม่น 2-3 ปีบ่ได้ยินว่า
บ่ข้ามมา2 ปีนี่ล่ะค่ะ
โอ้ ปลาอย่างนี้แม่ผสมบ่
ปลาเอือบจ้าผสมนี่จ้าผสมยังไม่ได้แพ็คเลยค่ะ
อันนี้เขาเอิ้นปลาหยัง
ปลาเอือบปลาหนึ่งค่ะหนึ่งได้ทอดได้ปิ้งได้จ้า
โอ้ อันนี้เฮ็ดไว้แล้ว
ค่ะ
อันนี้เด้ปลาหยังนะ
เป็นปลาลมควันค่ะ
ปลาลมควัน
ค่ะ
หาลางคนก็มักเอาไป แกงวะ
แกงได้ตำป่นได้
โอ
แล้วแต่ที่เราจะทำเมนู
้ ที่นี่ก็เป็นที่แหล่งกำเนิด บั้งไฟพญานาคก็ว่าได้นะครับที่วัดไทย อำเภอโพนพิสัย บรรยากาศนะครับการเปลี่ยนแปลงตอนนี้ก็ขึ้นชื่อว่าตลาดนัดไทยลาวก็จริงนะครับแต่ว่า พี่น้องทางสปป.ลาวก็ ไม่ได้ข้ามมาแล้วนะเพราะว่า ด่านตรงนี้เขาไม่เปิดนะครับก็จะไปขึ้นตรงเปงจานนะอาจจะมีตลาดวันเสาร์ที่เปงจานนะครับ โอเคคลิปนี้ก็ พามาชมนะครับบรรยากาศในรอบเช้า นะครับฝากติดตามกันด้วยนะครับทั้งเพจทั้ง YouTube นะครับ ไทยอินเตอร์ออนทัวร์คลิปหน้าเจอกันใหม่ คลิปนี้ไปแล้วสวัสดีครับ